ถ้ามีโอลิมปิกนักสืบโซเชียลนะครับไทยเราได้เหรียญทองแน่นอนครับเมื่อมีผู้ใช้ Facebook สาวรายหนึ่งนะครับได้โพสต์ลงในกลุ่มหาห้องเช่าย่านนทบุรีเพื่อตามหาหอพักที่มีลักษณะตามรูปนี้ครับที่เธอแนบมาให้ด้วยกันเนี่ยมีอยู่4ภาพแต่เป็น4ภาพที่ดูยากมากนะครับในแต่ละภาพที่ได้เห็นเนี่ยอุปกรณ์ครัวลวดหน้าต่างน้ำปลาน้ำจิ้มซีอิ๊วอะไรดิเอาจริงดิให้มาแค่นี้ใครจะไปรู้แต่อย่าดูถูกโคนันบ้านเรานะครับเบื้องต้นทราบแล้วครับว่าผู้โพสต์เนี่ยเป็นภรรยาใหม่ส่วนเจ้าของรูปที่ดูอยู่เนี่ยคือภรรยาเก่าของสามีที่มีลูกด้วยกัน1คนทางสามีเนี่ยชอบอ้างว่าติดต่อกับภรรยาเก่าเรื่องลูกต้องมีไปหาบ้างแต่เธอจับได้ว่าเขากลับไปหาภรรยาเก่าเลยหนีกลับบ้านไปเลยและจะฟ้องชู้เลยมาขอให้นักสืบชาวโซเชียลเนี่ยช่วยกันสืบหาพิกัดห้องพักเพื่อที่จะจับและนำหลักฐานไปฟ้องนอกจากนี้เธอกับสามีก็มีลูกด้วยกันแล้วนะซึ่งจากการตามสืบครับทำให้พบทราบเบาะแสว่าที่ตามหาเนี่ยน่าจะเป็นบ้านเอื้ออาทรแถวแถวบางบัวทองนะแม่เจ้า Google Map ยังต้องขอมาดูงานเลยไหมแบบนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับหลังจากที่เห็นถึงความสามารถของคนในโพสต์นี้นะครับเธอจึงตัดสินใจตั้งกลุ่ม Facebook ขึ้นใหม่ครับชื่อยอดรักนักสืบให้ขาเผือกเข้าไปเกาะติดตามความคืบหน้าข้อมูลอัปเดตกันได้นะครับโดยพบว่ากลุ่มนี้เนี่ยเพิ่งสร้างในวันที่15ธันวาคมที่ผ่านมาเองแต่ตอนนี้ มีสมาชิกอยู่ 50,000 กว่าคนแล้วนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห คิดวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลมาเป็นกองทัพขนาดนี้ต่อไปคนไหนมีกิ๊กมีน้อยอยู่ยากแล้วนะครับ